ติดตามเรียกว่าหาดใหญ่ในมหาดใหญ่ของเราเนี่ยจะมีงานใหญ่ขึ้นมาแล้วนั่นก็คืองาน SITE 2024 ค่ะ ซึ่งมอค่ะได้มีการผนึกหน่วยงานพันธมิตรภาครัฐและก็เอกชนค่ะ เตรียมจัดงาน SITE 2024 เฟ้นหาสุดยอดนวัตกรรมด้านพลังงาน ดิจิทัล อาหารการเกษตร แล้วก็สุขภาพ ต่อยอดธุรกิจภาคใต้ค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะผนึกเครือข่ายวิชาการและภาคธุรกิจทางภาครัฐ และก็เอกชน เตรียมจัดงาน SITE 2024 Southern Innovation and Technology Expo เป็นงานแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมครั้งใหญ่ค่ะ จะมีการดึงหน่วยงานภาครัฐเอกชนชั้นนำด้านพลังงาน ดิจิทัล อาหารและการเกษตร และก็สุขภาพกว่า 350 ราย มาร่วมจัดแสดงสินค้าและบริการล้ำสมัย พร้อมนำนวัตกรรมและโครงงานจากนักวิจัยกว่า 200 โครงงาน เพื่อต่อยอดเทคโนโลยีให้กับภาคธุรกิจ สู่อุตสาหกรรมมูลค่าเพิ่มสูง คาดว่าจะมีผู้มาเข้าร่วมชมงานเนี่ยกว่า 12,000 คนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวค่ะว่า งาน SITE 2024เนี่ยเป็นงานที่สำคัญต่อการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมชั้นนำทางด้านพลังงาน ดิจิทัล อาหารและการเกษตร แล้วก็สุขภาพอย่างครบวงจร ตอบโจทย์อุตสาหกรรมและยกระดับคุณภาพสังคม แล้วก็จะเป็นจุดนัดพบของผู้ที่อยู่ในธุรกิจด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม อันจะเป็นกลไกหลักที่สำคัญในการส่งเสริมกิจกรรมทางธุรกิจแบบตัวต่อตัว one on one ซึ่งก็ได้มีการยกทัพบรรดาผู้ซื้อและก็ผู้ขายเนี่ยมาพบกัน เพื่อทำให้เกิดการขายสินค้าล่วงหน้าแก่กลุ่มเป้าหมาย อันจะเป็นศูนย์รวมของธุรกิจที่สามารถสร้างงานสร้างรายได้ก่อให้เกิดการกระจายพัฒนาไปสู่ท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง นับเป็นการสร้างมรดกอย่างยั่งยืนที่เกิดขึ้นกับเมือง ด้วยการใช้งานแสดงสินค้าเป็นเครื่องมือในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองค่ะ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิคมสุวรรณวรคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการงาน SITE 2024บอกว่างานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐเอกชนและก็ศิษย์เก่าโดยมีผลงานวิจัยและนวัตกรรมจากสถาบันการศึกษาและเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ว่า200ผลงานภายในงานเนี่ยก็ได้มีการนำบริษัทชั้นนำว่า50รายรวมว่า80บูธมาจัดแสดงการแสดงเทคโนโลยีที่นำสมัยการแสดงงานวิจัยและนวัตกรรมส่วนไฮไลท์ที่สำคัญค่ะก็คือการประชุมวิชาการหรือว่า ICET และการสัมมนาสุดยอดนวัตกรรมจาก Keynote Speaker ระดับแนวหน้าในภาคอุตสาหกรรมเพื่อเสริมองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการรวมทั้งนิทรรศการ showcase ผลงานนวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยชั้นนำผลงานโครงการนักศึกษากิจกรรมเวิร์กช็อปแล้วก็คอร์สสอบอบรมต่างๆคอร์สอบรมต่างๆมากมายนอกจากนี้ก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าอาหารให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้ช็อปกันด้วยค่ะ
ของมาเลเซีย ศักยภาพนะที่เกิดจาก การวิจัย
นะครับเป็นหลักนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็เป็นเรื่องของดิจิทัลนะครับซึ่งเป็นเทรนด์ในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะลดต้นทุนได้ แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันนะครับ ในส่วนที่ 3 ก็คือ Food and Agriculture นะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมประจำของภาคใต้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมองถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวข้อง กับอุตสาหกรรมหลักของภาคใต้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในภาคใต้ก็คือเรื่องของ wellness และท่องเที่ยว ก็จะมองถึงเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องใน sector นี้เช่นกัน ก็ประกอบด้วย4 sector หลักครับ ในงานนี้ก็มีกิจกรรมหลักสำคัญอันหนึ่งก็คือ Business Matching นะครับ เรามีการสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ เป็น PSU Business Matching แล้วก็จะมีการนัดหมายตามช่วงเวลานั้น แล้วก็ไป พูดคุยกันนะครับ ซึ่งเราคาดว่าในงานครั้งนี้ก็ต้องมีอย่างน้อย 500 คู่ Business Matching ครับ
ทางนี้นะคะในด้านอุตสาหกรรมค่ะก็มีความคาดหวังของการจัดงานในครั้งนี้ว่าจะเกิดประโยชน์ระหว่างภาครัฐและก็เอกชนทางสภาอุตสาหกรรมหอการค้าสภาธนาคารการท่องเที่ยวแล้วก็ SME ที่จะได้มีส่วนร่วมกับมอค่ะในการนำนวัตกรรมต่างๆไปต่อยอดในมิติต่างๆค่ะโดยเฉพาะการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ที่จะนำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ
ภาคอุตสาหกรรม ธุรกิจการผลิตนะครับภาคอุตสาหกรรม และก็ภาคเกษตรนะครับ และก็ ภาคอุตสาหกรรมประมงต่างๆเนี่ยนะครับ จะมีประโยชน์มากกับงานนี้นะครับถ้างานไซต์เนี่ยเป็นงานที่แสดงถึงนวัตกรรม และก็ การที่จะมี ผู้ประกอบการหลายรายที่เอานวัตกรรมมาออกบูธนะครับ แล้วก็เอาเรื่ององค์ความรู้ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ และก็ต่อภาคธุรกิจ โดยเฉพาะ SME นะครับ ซึ่งวันนี้ SME เองเนี่ยจะได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของ SME เราในภาคใต้นะครับวันงานไซต์ 2024 เนี่ยจะตอบโจทย์ แล้วก็ให้องค์ความรู้กับกลุ่มภาคอุตสาหกรรมที่เป็น SME มากนะครับในพื้นที่ครับ
ผู้สนใจนะคะสามารถเข้าร่วมงานแสดงสินค้าบริการและก็นวัตกรรมด้านพลังงานดิจิทัลอาหารและการเกษตรและก็สุขภาพที่งาน SITE 2024ได้ระหว่างวันที่1ถึง4กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะงานจะเริ่มเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอ.หาดใหญ่นั่นเองค่ะ
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในการที่จะผนึกกับหน่วยงานพันธมิตรภาครัฐและเอกชนจัดงานเพื่อจะเฟ้นสุดยอดนวัตกรรมพลังงานมานำเสนอต่อสาธารณชนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ